ลบคนที่อยู่ข้างหลังเวลาคุณถ่ายรูปออกมา ง่ายนิดเดียวด้วย AI บนโทรศัพท์มือถือก็ทำได้ ก่อนจะไปดูกันนะครับ ผมฝากกด save กดหัวใจคลิปนี้เอาไว้ด้วยครับ เริ่มต้นก่อนเลยครับ เราใช้พระเอกตัวเดิมของเราครับ คือ Google AI Studio ครับ เข้าไปเลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเข้าตรง Generate Media แล้วก็เลือก Try Banana เหมือนเดิมเลยครับ อัปโหลดครับ ตอนนี้สำคัญแล้ว อัปโหลดรูปภาพที่เราต้องการ เช่นในที่นี้คือภาพผม และฉากหลังเนี่ยมันมีคนยืนถ่ายรูปอยู่เบลอๆถูกไหมครับ วิธีการ prompt ของผมง่ายนิดเดียวเลยครับ ลบคนข้างหลังออกให้หมดให้เหลือเป็นพื้นหลังอย่างเดียว โดยที่หน้าตัวละครหลักและท่าทางยังคงเหมือนเดิม และลบโลโก้ออกด้วยกด run เลยครับ ขอเวลารอสักครู่หนึ่งครับ นี่ AI ลบรูปให้ผมเรียบร้อยแล้ว คนข้างหลังหายไปแล้ว โลโก้หายไปแล้ว เห็นไหมครับ นี่เนียนกิ๊กเลย พื้นที่ถูกเติมเต็มให้มันออกมาแนบเนียนเลย ถ้าคุณชอบคลิปนี้ เห็นคลิปนี้เป็นประโยชน์ เม้นคำว่าขอบคุณให้ผมหน่อย ตอนนี้ครับผมมีประกันภัยไซเบอร์แจกให้คุณฟรีด้วย พูดง่ายๆ คือบางทีแอปของคุณโดนดูดเงินธนาคารดูดเงินต่างๆ มีวงเงินให้ถึง 5,000 บาทเลย ที่สำคัญคือฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย ถ้าคุณอยากได้รับสิทธิ์นี้ คอมเมนต์คำว่า TQM มาครับ แล้วเดี๋ยวผมส่งรายละเอียดไปให้คุณทาง Inbox ครับ เจอกันครับ